อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาที่หุบผาสวรรค์ อ่ะ คุณพี่ไปไปวางให้มันไปแล้วไหนเห็นไหมมันเริ่มแทะแล้ว อ่ะ เอาเม็ดไอ้นี่ไปให้ ลิงแทะ นั่งแทะ นั่งแทะแต่ละที่ เออ ไปวางข้างในก็ได้ตัวเล็กอะตัวเล็กก็ไม่แย่งกับคนอื่นเขา เอ้ย เห็นไหมนั่งแทะเม็ดทานตะวันน่ะ
อย่ายัดสิ
นะ
มัน
เอาไหมตัวเล็กมันเข้ามากับเขาไม่ได้ ตัวใหญ่แย่ง เทะไม่เอาอย่าแย่งกัน ไม่เอาไอ้ใหญ่น่ะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไปแย่งตัวเล็กเลยพี่เห็นป่ะ เออไว้หลายๆที่มันจะได้ไม่แย่งกัน นู่นไปตรงนู้นน้องไปนู่นน่ะนู่นน่ะตัวนู้นน่ะ เห็นไหมคะ เก่งนะเนี่ย แทะเม็ดทานตะวันได้ด้วยแน่ๆเห็นไหมคะ ไม่เอาอย่ากัดกัน นี่มาเอานี่ไปทิ้งขยะด้วยเนี่ย
หมดแล้ว ไปทิ้งที่วัดค่ะเดี๋ยวไปทิ้งข้างนอก
อ่ะ เม็ดทานตะวัน เก่งนะเนี่ยเก่งนะเดี๋ยวซูมให้ดูเนี่ยดูดูเนี่ย เอาเม็ดทานตะวันให้แล้วก็นั่งแทะนี่เป็นไงเป็นไงฝีมือไหม แกะแกะทิ้งแกะทิ้งเหมือนคนไหมดูดิ เก่งไหมน่ะเก่งนะ
นู่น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 แกะเร็วด้วยนู่นน่ะ
อันนั้นเก็บไว้ในกระพุ้งแก้มหรือเปล่าหรือแกะ
แกะ
ไหนดูสิ
แกะ
อ่ะ ดู
นู่นน่ะแกะแกะ
แกะป่ะ
แกะ
ดูตัวเล็กนี่เห็นป่ะโดนแย่งแล้วตัวเล็กอะ ตัวใหญ่ขึ้นไม่นั่งกินแทนพี่เห็นป่ะ
อือฮึ
ขับไอ้ตัวเล็กลง อยู่ด้วยกันก็อย่าไปกัดกันที่ลูก
หัวโจกมาแล้วหัวโจก
เห็นไหมไอ้มานั่งกินมันกินคนละที่ดูน่ะเห็นป่ะ มันจะได้ไม่มานั่งทะเลาะกันไงไม่งั้นมันก็วิ่งแย่งกัน ให้ต้องให้อย่างนี้แหละ อ่ะ
มีไม่เยอะ
เอาไว้ก็แม่ไม่ไม่ได้กินแล้วไงก็เลยให้เขากินไปเถอะ อ่ะเป็นไงเก่งไหมน่ะ นี่เต็มกระพุ้งแก้มเลยอ่ะเก็บไว้เต็มกระพุ้งแก้มเลยไม่เอาอย่าไล่กัน เราอย่าเกเรดิเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยเกเรเปล่า เห็นไหม นี่โยนลงพื้นนี่หมาไล่ขับเห็นปะ นั่งกินคนละที่ละที่พี่เห็นปะ นั่งกินคนละที่ นะ มีเกือบสิบตัวนะ
ขาใหญ่กลัวขาใหญ่กลัว
ใช่ปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หลายตัวอยู่นะพี่เกือบสิบตัวนะ
หกเจ็ด
เห็นไหม ที่นี่หุบผาสวรรค์ค่ะ
เก้า
พอดีเห็นผ่านมา ที่ที่รักอยากเดินแต่เวลาไม่พอ
เก้า
เอาไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเดินใหม่
นี่ นี่ตัวเล็กเราไปไปล็อกไปล็อก
เดี๋ยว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 ล็อกล็อกก่อนล็อกอยู่
เดี๋ยวมันวิ่งก่อนเราไปปุ๊บ
วิ่งวิ่งน่าจะวิ่งแล้วค่ะ
นู่นน่ะนั่งนั่งใต้ต้นไม้วิ่งขึ้นต้นไม้
เห็นไหม วิ่ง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 มันหนี
วิ่งมันนิ่งนู่นขึ้นต้นไม้นะอ๋อมันวิ่งหนีหมา
อ่าวะพระทำวัดแล้ว
เห็นไหมตัวเล็กป่ะ
หนูหนูสองตัวหนูสองตัวนู่นนู่นนู่น
นู่นอยากให้ถ่ายตัวนี้
ไหน
นี่นั่งอยู่ต้นไม้นี่
ไหน
เนี่ยเข้าไปเยอะนะเห็นว่านั่งเห็นนะต้นไม้นี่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 
นี่นี่ นี่นี่ตัวนี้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 
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่
ไหน โอ้ตัวเล็กไม่มีอะไรกินแล้วมั้งลูกหนูอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
อ่ะเห็น พี่ต้องไปหั่นแตงอ่ะหั่นแตงเอามาให้มันอ่ะ หั่นเป็นแบบว่าเป็นหกซีกสี่ซีกอ่ะ เห็นปะ ดูข้างล่างดูตัวข้างล่าง เห็นไหมพระทำวัด หมา หมารับ เดี๋ยวนะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัว เนี่ยมีประมาณเกือบสิบสิบตัวค่ะเพราะว่า พอดีมีของอยู่ในรถก็เลย
หนึ่ง
เย้ให้กินแล้วยังจะมานิสัยเสียนะเราอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้า หก
เห็นไหม
เจ็ด
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปหน่อย
ที่เห็นนะเจ็ด
ถ่ายรูป
แปด
แควบ
เก้าสิบ ที่เห็นนะตัว นี่ลูกหมดแล้ว
ไป ถอย
มันกินแต่ไส้มันแตง
เออกินแต่ไส้อ่อนๆน่ะเหรอ
อืม ไอ้ตัวใหญ่มันเลยวิ่งหนี
เห็นไหมมันสลับไอ้ที่น่ะมันกินอ้าวแน่แน่แน่ นิสัย
<laughs>
นี่ฮะ กินแล้วก็เปลือกวางไว้พี่มันแกะหมดยังพี่ดูดิมันแกะหมดยัง
ไม่หมดไม่หมด
อ๋อยังไม่หมดเหรอ
ไปไปไป
เดี๋ยวมันก็กินจนหมดแหละ
อือ
มันไล่กันอยู่
ยังไม่กินใหญ่เลย
อันนี้ดูดิดูดิกินใหญ่เลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ไม่เคยได้กิน นะกินใหญ่เลย ยังไงอ่ะ นี่ ดูดิ
อ่านกไม้ลิง
อ่ะ นี่ ไป แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ bye bye ลิงน้อย bye bye ลิงน้อย bye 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 ลิงน้อย